สวัสดีครับผมมาตามนัด by นัทคาร์ครับผมวันนี้พี่อึ่งนะฮะเอารถไซส์กลางครับเป็นรถเก๋งนะฮะ Honda Civic FC ครับสีดำแล้วก็สีเทาครับผมปี สิบเจ็ด กับปี สิบแปด ครับมีให้เลือกทั้งสองรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นรุ่น E หรือว่ารุ่น EL นั่นเองครับผมชอบแบบไหนอะไรยังไงมาดูการรายละเอียดกันครับคันแรกพี่อึ่งเปิดให้ฟังก่อนราคาครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคันที่สองตัว EL นะฮะตัวท็อปเลยนะครับพี่เปิดเลยครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน มาเดี๋ยวพี่อึ่งพาไปดูตัว E ก่อนครับผมตัว E นะฮะคันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด นะฮะตัว EL นะฮะรีดแรงม้าได้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้าถือว่าเยอะพอสมควรครับกับรถไซส์กลางแบบนี้นะครับผมสีดำครับคันนี้เป็นรถบ้านๆเลยไม่ใช่รถประมูลครับลำดับหนึ่งเลยนะฮะแผงข้างประตูครับก็ได้นะฮะแบบกุญแจแบบ keyless มาให้นะครับผมภายในครับได้เป็นเบาะหนังนะฮะสวยมากครับสภาพนะครับผมคันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยใช้มาแล้วนะฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลได้ปุ่ม cruise start นะครับผมพวงมาลัยก็จะได้พวงมาลัย multifunction หน้าจอก็ standard เดิมๆครับที่ติดมากับรถเลยนะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เบรกก็เป็นเบรกไฟฟ้าเรียบร้อยระบบอุณหภูมินะฮะเป็นอุณหภูมิเดี่ยวใช้กันในทั้งห้องเลยนะครับผมมาพร้อมกับแอร์แบล็กนะฮะคู่หน้ามาให้พร้อมเลยครับทั้งหมดสี่ลูกด้วยกันนะฮะแอร์แบล็กนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านท้ายครับว่าสวยขนาดไหนครับคันนี้นะฮะ ด้านท้ายนี่บอกคำเดียวว่าใหม่กิ๊กกิ๊กเลยนะฮะนี่นะด้านท้ายเบาะเบิร์นะตรึงหนังตรึงเปรี้ยนะครับผมนี่สภาพสวยมากๆเลยครับผมเดี๋ยวเพิ่งพาไปดูคันสีเทาครับว่าจะสวยแบบไหนครับผมมาครับคันสีเทานะฮะคันนี้นะครับผมเป็นตัว หนึ่งจุดแปด EL นะครับผมมาดูภายในเลยครับว่าจะสวยขนาดไหนตัว EL นะฮะภายในของตัว EL เนี่ยนะครับผมออปชั่นก็จะเพิ่มมากกว่าตัว E ขึ้นมานะครับผมเพราะว่าออกห้างป้ายแดงก็จะแพงกว่ากันแน่นอนครับอันดับแรกเลยนะตัว EL ได้มาเลยก็คือหนึ่งนะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะฮะฝั่งด้านคนขับนะฮะมาพร้อมกับปุ่ม cruise start นะคันนี้นะครับผมมาดูกิโลไมล์ครับคันนี้กิโลไมล์เนี่ยเจ้าของเดิมใช้มาเพียงแค่ เก้าหมื่นหกพัน โลเท่านั้นพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ครบเลยนะหน้าจอนะครับผมหน้าจอก็จะใหญ่กว่าหน้าจอตัว E แน่นอนครับหน้าจอก็เป็นหน้าจอเดิมๆ standard นะฮะมาจากโรงงานเลยเกียร์ก็เกียร์ ซี วี ที เหมือนกันครับนะระบบเบรกก็เบรกไฟฟ้านะครับผมมาให้ครบเลยนะฮะแอร์แบ็กสี่ใบให้เหมือนกันครบเลยนะฮะด้านหลังนะฮะโอ้โหนี่ครับด้านหลังไม่แพ้ตัว E เลยครับนะฮะด้านหลังเนี่ยสภาพสวยมากๆครับคันนี้เป็นรถส่วนบุคคลเช่นกันครับนะฮะเป็นรถนะฮะบ้านๆเลยที่เพิ่งซื้อมานะฮะบ้านๆเลยนะฮะเดี๋ยวพี่พามาดูด้านท้ายทั้งสองคันครับว่าสวยขนาดไหนครับผมดูด้านท้ายนะฮะตัว E นะฮะด้านท้ายตัว E ครับสติ๊กเกอร์แปะไว้นะฮะเติมน้ำมัน อี แปดสิบห้า ได้แล้วด้านท้ายเดิมๆครับเม็ดอาร์คนะครับผมเห็นชัดเจนนะฮะรอยแนวยาเดิมๆครับ standard มากๆเลยคันนี้นะครับผมรับประกันความสวยครับคันนี้นะฮะตัว E สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมมาเดี๋ยวมาดูตัว EL ครับว่าจะสวยเหมือนตัว E ไหมตัว EL นะฮะมาดูรอยเม็ดอาร์คครับรอยเม็ดอาร์คเดิมๆเหมือนเดิมครับเหมือนกันเลยนะฮะสวยทั้งคู่เลยครับนี่ รอยตะเข็บรอยแนวยาครับผมได้เดิมๆมากๆเลยครับคันนี้สวยมากๆครับทั้งสองคันสวยเดี๋ยวไปวัดกันนะฮะที่ห้องเครื่องครับว่าใครจะเต็งหนึ่งกว่ากันครับมา มาดูห้องเครื่องเลยครับห้องเครื่องเนี่ยตอนนี้พี่เปิดขึ้นมาแล้วนะฮะตัว E นะครับผมฝากระโปรงครับหัวน็อตนะครับไม่มีแกะไม่มีถอดนะหัวน็อตแก้มครับเดิมๆจากโรงงานเลยสติ๊กเกอร์นะฮะที่ติดนะฮะเดิมๆครับอยู่ครบทุกตัวนี่ครับสติ๊กเกอร์อยู่ใต้ฝากระโปรงครับนี่อยู่ครบห้องเครื่องครับแห้งๆเลยอย่างพี่บอกครับคันนี้ได้สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวมาดูคันสีเทาครับคันสีเทานะฮะสติ๊กเกอร์อยู่ตรงกันเป๊ะเลยกับคันสีดำนะฮะนี่ครับสติ๊กเกอร์ย่องอยู่ตำแหน่งเดียวกันหัวน็อตไม่มีแกะเหมือนกันครับผมนี่โอ้โหสวยทั้งคู่ครับเอาละครับนะฮะสวยทั้งคู่เลยรถบ้านๆทั้งคู่นะฮะวันนี้เพียงลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules.